แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่ 196 การพบกันอีกครั้งกับลูกพี่ลูกน้อง เมื่อได้ยินเฟิงจินหยวนพูดถึง1 ล้านเหรียญเงินเฟิงเฉินอยู่ก็ตัวแข็งทื่อกับสถานการณ์ในตอนนี้นางลืมไปแล้ว นางใจจดใจจ่ออยู่กับการกำจัดเด็กในท้องของนางจนลืมไปว่านางสัญญาว่าจะให้เงิน1 ล้านเหรียญเงินแก่บิดาของนางเองเพื่อประจบประแจงกับเขาแต่นางจะมีเงินเหลืออยู่ได้อย่างไรในเมื่อนางได้มอบเงินให้เฟิงหยูเฮงไปหมดแล้ว เมื่อเห็นว่าเฟิงเฉินอยู่แสดงท่าทีอึดอัดใจเล็กน้อยจิตใจของเฟิงจินหยวนก็หนักอึ้งเขาถามอย่างเร่งด่วนว่าเกิดอะไรขึ้น เฟิงเฉินอยู่ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมา นางเอาแต่ก้มหน้าจ้องมองที่พื้นและครุ่นคิดว่านางควรจะบอกความจริงกับเฟิงจินหยวนหรือไม่ถ้านางทำเช่นนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับนางบ้าง แต่มันจะดีกว่าที่จะไม่คิดตอนนี้ยิ่งนางคิดนางก็ยิ่งกลัวเฟิงจินหยวนกำลังใส่ใจกับนางน้อยกว่าที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้และนางไม่ใช่บุตรสาวของฮูหยินใหญ่อีกต่อไป นางรอดชีวิตมาได้จนถึงจุดนี้เพราะได้รับการคาดหวังว่าเป็นหงส์เพลิงหากเขาทราบว่านางทำแท้งบิดาของนางจะเลิกคาดหวังในตัวนางหรือไม่ นางรู้ว่าเฟิงจินหยวนกำลังแอบหายาเพื่อนำมาฟื้นฟูร่างกายที่บริสุทธิ์ของนางแต่ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเลยแม้จะค้นหามานานแล้วก็ตาม นางจะกลายเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้ง แต่ถ้านางไม่พูดออกมา นางจะผ่านอุปสรรคนี้ได้อย่างไร เฟิงเฉินอยู่รู้สึกปวดหัวเมื่อนางได้ยินเฟิงจินหยวนถามว่าในวันนั้นเจ้าบอกว่าเจ้ามีตั๋วแลกเงิน1 ล้านเหรียญเงินจากตระกูลเฉินและเมื่อข้าต้องการเจ้าจะมอบให้ข้าเฉินอยู่ข้าต้องการเงินจำนวนนี้เจ้ามีให้หรือไม่ เฟิงเฉินอยู่ถอนหายใจและรู้ว่านางไม่สามารถพูดออกมาได้ นางทำอะไรไม่ถูกได้แต่ส่ายหน้าท่านพ่อเงินนั่นหมดไปแล้วเจ้ากะ เจ้าว่าอะไรนะเฟิงจินหยวนไม่อยากจะเชื่อคำพูดของเฟิงเฉินอยู่เขาคิดว่าตัวเองหูฝาดไปพูดอีกครั้ง เฟิงเฉินอยู่ยิ้มให้แล้วพูดย้ำว่าเงินหมดแล้วเจ้ากะ เหลวไหลเฟิงจินหยวนโกรธมาก1 ล้านเหรียญเงินเจ้าคิดว่านั่นเป็น100เหรียญเงินหรือเจ้าจะบอกง่ายๆว่ามันจะหมดไปได้อย่างไร เฟิงเฉินอยู่ได้คิดมาแล้วและตัดสินใจที่จะโยนความผิดให้ตระกูลเฉินเมื่อเร็วๆนี้ท่านลุงมีปัญหากับธุรกิจท่านลุงเอามันกลับไปใช้ตอนนี้ไม่มีอะไรที่ลูกจะทำได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองตระกูลนั้นแย่มาก ดังนั้นจึงไม่มีทางที่เฟิงจินหยวนจะไปสอบถามตระกูลเฉินเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ สิ่งที่มอบให้แล้วยังเอากลับคืนไปได้อีกหรือ เฟิงจินหยวนนึกสาปแช่งตระกูลเฉินในใจเป็นพันๆครั้งข้าพูดมานานแล้วว่าไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเจ้าที่จะคลุกคลีกับตระกูลเฉินมากเกินไปและตอนนี้พวกเขายังทำเช่นนี้อีกเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าสัญญากับองค์ชายสามว่าจะมอบเงิน1 ล้านเหรียญเงินในวันนี้องค์ชายสามเป็นห่วงสภาพร่างกายของเจ้าและถามว่าเจ้าสบายดีหรือไม่เฉินอยู่ข้ากำลังทำทุกอย่างเพื่อเจ้า การที่องค์ชายสามถามถึงนางทำให้เฟิงเฉินอยู่รู้สึกกระวนกระวายใจเล็กน้อยแม้ว่าหัวใจของนางจะเป็นขององค์ชายเจ็ดแล้วแต่ชายผู้นั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าดอกไม้ที่อยู่กลางบ่อน้ำนางเห็นเขาได้แต่นางไม่สามารถพูดคุยกับเขาได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรื่องที่สำคัญที่สุดของนางในตอนนี้คือการร่วมมือกับเฟิงจินหยวนในการชนะใจองค์ชายสามตราบใดที่พวกเขาทำให้องค์ชายสามไว้วางใจได้พวกเขาก็จะมีโอกาสก้าวหน้าในอนาคตมิฉะนั้นทุกอย่างจะสูญเปล่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าสถานการณ์นี้ร้ายแรงเพียงใดเฟิงจินหยวนรู้สึกว่าศีรษะของเขาเต้นตุบๆเขาตำหนิเฟิงเฉินอยู่ข้าให้สัญญาไปแล้วหากไม่สามารถทำได้เราจะจัดการองค์ชายสามได้อย่างไรเจ้าจะทำเช่นไรในภายหน้าเจ้าพิจารณาแล้วหรือยัง เฟิงเฉินอยู่เห็นว่าเฟิงจินหยวนโกรธนางจึงคุกเข่าอย่างรวดเร็ว น้ำตาไหลนองหน้าลูกซาบซึ้งถึงความหวังดีของท่านพ่อลูกได้เห็นและจดจำสำหรับสิ่งที่จะเป็นเช่นนี้ไม่ใช่ความตั้งใจของลูกสาวลูกสาวถูกคนอื่นบีบบังคับยิ่งนางคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในมณฑลเฟิงตรงนางเกลียดมากขึ้นนางเกลียดจือเฮานางเกลียดเฟิงหยูเฮงและนางก็เกลียดบุหนีชาง พูดไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาในตอนนี้เฟิงจินหยวนมองบุตรสาวคนนี้ด้วยความผิดหวังเจ้าไม่มีความสามารถเองเจ้าบีบบังคับผู้อื่นเฉินอยู่หลายปีที่ตระกูลเฟิงทุ่มเทให้กับเจ้ามากมายตอนนี้มันสูญเปล่าอย่างแท้จริงเขาหันหลังกลับและไม่มองเฟิงเฉินอยู่อีกต่อไปอย่างไรก็ตามในใจของเขาเขาเริ่มสงสัยว่าเขาจะหาเงิน1 ล้านเหรียญเงินมาจากที่ไหน เมื่อเฟิงเฉินอยู่เดินออกจากเรือนไผ่หยกด้วยขาที่สั่นเท้านางเคยเห็นสีหน้าแบบนี้ของเฟิงจินหยวนมาก่อนที่มณฑลเฟิงตง นั่นคือการที่เขาเลิกสนใจนางเขาตีเฟิงจือเฮาจนตายและจะมีวันหนึ่งที่นางจะประสบชะตากรรมเดียวกันตราบใดนางหมดประโยชน์สำหรับตระกูลเฟิงและตราบใดที่การดำรงอยู่ของนางส่งผลกระทบต่อแผนการของบิดาของนาง นางเชื่อว่าเฟิงจินหยวนจะทิ้งเบี้ยไร้ค่าบางตัวนี้โดยไม่ลังเล เฟิงอยู่เฮงเฟิงเฉินอยู่กัดฟันของนางและเอ่ยชื่อนี้อย่างดุเดือดเจ้าทำให้ข้าเป็นแบบนี้ไม่ช้าก็เร็ววันหนึ่งจะมาถึงข้าจะให้เจ้าชดใช้ตราบใดที่ข้ายังไม่ตายอย่าหวังว่าเจ้าจะมีความสุข ที่ด้านข้างของนางยี่หลินก็สั่นอย่างชัดเจน ความเกลียดชังที่รุนแรงของเฟิงเฉินอยู่ทำให้นางรู้สึกว่าจิตใจคุณหนูใหญ่เริ่มบิดเบือนไปแล้วในความเป็นจริงนางต้องการเตือนเฟิงเฉินอยู่อย่าคิดแก้แค้นเฟิงอยู่เฮงในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะวางแผนมากมายเช่นไรแต่ไม่มีแผนการใดที่สามารถจัดการเฟิงอยู่เฮงได้ไม่เพียงแต่จะไม่ส่งผลกระทบต่อเป้าหมายเท่านั้นแต่ยังมีการตลบหลังมาเข้าตัวนางด้วยหญิงสาวที่สมบูรณ์แบบได้กลายมาเป็นสิ่งนี้ทำไมต้องดันทุรังด้วย แต่นางไม่กล้าพูดสิ่งนั้นนางเข้าใจอารมณ์ของเฟิงเฉินอยู่มากหากนางพูดเช่นนั้นขณะที่เฟิงเฉินอยู่โกรธเป็นไปได้ว่านางจะถูกตีจนตายนางแอบถอนหายใจและก้มหน้าลงเงียบๆทั้งสองเดินผ่านหิมะไปยังเรือนของตัวเองในขณะที่พวกเขากำลังจะไปถึงทางเข้ายี่หลินก็ดึงแขนเสื้อของเฟิงเฉินอยู่และกระซิบบอกว่าคุณหนูนั่นคุณชายเฉินเจ้ากะ เฟิงเฉินอยู่เงยหน้าขึ้นและมอง นางเห็นเฉินชิงสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินอมม่วงรออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างนอกสนามของนาง เมื่อชายเสื้อคลุมแตะกับหิมะเท้าของเขาก็แตะที่พื้นเห็นได้ชัดว่าเขารออยู่พักหนึ่งแล้ว นางตกใจเล็กน้อยแล้วนึกได้ว่าเฉินชิงอยู่ในบ้านของตระกูลเฟิงยี่หลินจำได้ว่าเฟิงเฉินอยู่เพิ่งพูดกับเฟิงจินหยวนว่าตั๋วแลกเงินที่ตระกูลเฉินให้มาพวกเขาเอาคืนไปแล้ว นางจึงไม่สามารถช่วยได้แต่ต้องกังวลนายท่านจะไม่ถามคุณชายเรื่องตั๋วแลกเงินใช่หรือไม่เจ้าคะ เฟิงเฉินอยู่ครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วส่ายหัวไม่ลูกพี่ลูกน้องอยู่สำนักศึกษาตลอดเวลาแต่เดิมเขาไม่ได้ติดต่อกับตระกูลเฉินมากนัก ยิ่งไปกว่านั้นตั๋วแลกเงินที่ได้รับท่านลุงสามเป็นคนให้ไม่รู้ว่าท่านลุงใหญ่รู้เรื่องนี้หรือไม่เขาจะไม่สร้างปัญหาใดๆนางพูดขณะเดินไปข้างหน้าไม่กี่ก้าวก็ถึงเฉินชิงทำไมลูกพี่ลูกน้องไม่เข้าไปรอข้างในเมื่อเริ่มพูดนางกลับไปอย่างรูปลักษณ์ที่สวยงามในอดีตของนางซึ่งสวยงามมาก เฉินชิงใจอ่อนกับเฟิงเฉินหยูอยู่เสมอตั้งแต่เขายังเด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเฟิงเฉินหยูพูดกับเขาอย่างอ่อนโยนเรื่องนี้ทำให้เขาต้องอายและกลายเป็นสับสนมากขึ้น ก่อนหน้านี้คนในตระกูลเฉินเคยพูดเกริ่นเรื่องการแต่งงานกับเฉินซื่อและพวกเขาคิดว่าการที่ลูกพี่ลูกน้องจะเกี่ยวดงผ่านการแต่งงานแต่สิ่งนี้ถูกปฏิเสธโดยเฉินซื่อนี่คือสิ่งที่เฟิงเฉินหยูก็รู้ ตอนนี้นางเห็นเฉินชิงแม้แต่คนโง่ก็สามารถมองออกได้ว่าเขายังคงรู้สึกเช่นเดิมกับนางความรู้สึกภาคภูมิใจที่หายไปนานของนางได้กลับมาอีกครั้ง ลูกพี่ลูกน้องเจ้ากลับมาแล้วหรือเฉินชิงทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อทำให้ตัวเองสงบลงและคันว่าเฟิงเฉินหยุนหูเฉินชิงรีบมาที่คฤหาสน์และยังไม่ได้กล่าวทักทายกับลูกพี่ลูกน้องที่อายุมากกว่ามันไม่เหมาะสมจริงๆลูกพี่ลูกน้องเจ้าพูดเรื่องอะไรรีบเข้าไปข้างในเฟิงเฉินหยูพูดในขณะที่ปล่อยให้เฉินชิงเข้ามาในสนาม เฉินชิงก้าวไปสองก้าวแล้วโบกมือไม่มันผิดกฎข้าจะเข้าไปได้อย่างไรข้ามาทักทายเจ้าก่อนก่อนจะกลับไป ใบหน้าของเฟิงเฉินหยูเปิดเผยร่องรอยของความเศร้าและมองดูเฉินชิงสักพักก่อนที่จะก้มศีรษะลงจากนั้นนางก็ถอนหายใจอย่างเงียบๆและพูดว่าเจ้าเกลียดเฉินหยูหรือไม่เป็นไรเฉินหยูไม่โทษเจ้า เฉินชิงตกใจและถามด้วยความประหลาดใจเจ้าพูดอะไรข้าจะเกลียดเจ้าได้อย่างไรจากนั้นเขามองที่เฟิงเฉินหยูด้วยความกังวลเกิดอะไรขึ้นทำไมเจ้าดูซูบซีดถึงเพียงนี้เจ้าไม่สบายหรือ เฟิงเฉินหยูไม่ได้พูดยี่หลินเป็นคนพูดแทนคุณชายอาจไม่รู้แต่คุณหนูของเราต้องเจ็บช้ำน้ำใจอย่างมากในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้และหวนนึกไปถึงคุณหนูรองของตระกูลเฟิงซึ่งรักษาอาการเจ็บป่วยของเขาเขาถามด้วยจิตใต้สำนึกเป็นไปได้หรือไม่ว่าคุณหนูรองกลั่นแกล้งเจ้า ดวงตาของเฟิงเฉินหยูเป็นประกายทำไมเจ้าถึงพูดเช่นนี้ อย่างไรก็ตามยี่หลินกล่าวว่าคุณชายเคยได้ยินเรื่องนี้เช่นกันหรือเจ้าคะ เฉินชิงขมวดคิ้วเป็นเรื่องจริงหรือ เฟิงเฉินอยู่ตีหน้าเศร้านางเม้มริมฝีปากพร้อมกับน้ำตาไหลออกมาทันที นางยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นเพื่อซับน้ำตาและร้องไห้อย่างเงียบๆจากนั้นยี่หลินก็ถอนหายใจยาวและพูดว่าตั้งแต่คุณหนูรองกลับมาที่คฤหาสน์ฮูหยินและคุณชายใหญ่ทั้งสองคนเสียชีวิตไปหลังจากนั้นคุณหนูใหญ่ก็ไม่มีที่พึ่งแต่นางก็ยังไม่พอใจเพราะนางยังเอาตำแหน่งบุตรสาวของฮูหยินใหญ่ไปจากคุณหนูใหญ่อีกคุณชายฮูหยินจะตายตาหลับได้อย่างไร เมื่อได้ยินนางพูดถึงเฉินซื่อเฉินชิงก็ร้องไห้ออกมาด้วย ไม่ว่าอย่างไรเฉินซื่อก็เป็นน้าของเขาเขาไปเล่าเรียนหนังสืออยู่ห่างไกล ดังนั้นเขาจึงไม่ได้มีโอกาสมางานศพของนางเขาจะนิ่งเฉยได้อย่างไร เจ้าอย่าร้องไห้เฉินชิงยกมือขึ้นและต้องการจะเช็ดน้ำตาให้เฟิงเฉินอยู่แต่เขายังจำได้ว่าต้องควบคุมตัวเอง ดังนั้นเขาจึงหยุดยกมือขึ้น อย่างไรก็ตามเฟิงเฉินอยู่เงยหน้าขึ้นมองเฉินชิงน้ำตาคลอเบ้า ยี่หลินจงใจก้าวถอยหลังทิ้งให้ลูกพี่ลูกน้องทั้งสองอยู่ตามลำพังในท้ายที่สุดเฉินชิงก็อดใจไม่ไหวยกมือข้างหนึ่งขึ้นไปที่แก้มของนางเขาค่อยๆเช็ดน้ำตาจากใบหน้าของนางหัวใจของเขาเต้นรัวเขาทั้งกลัวและดีใจ เจ้าไม่ต้องกังวลข้าจะไม่ยอมให้เจ้าต้องเจ็บช้ำน้ำใจอีกต่อไปเขาแสดงตัวต่อเฟิงเฉินหยูแต่ไม่ทราบว่าเขาต้องทำอะไรเพื่อให้แน่ใจว่านางจะไม่เจ็บช้ำเขาไม่เข้าใจว่าผู้หญิงที่ดีอย่างเฟิงเฉินหยูจะถูกคนอื่นรังแกได้อย่างไรคนอย่างนางควรถูกดูแลอย่างดีไม่ใช่หรือ เฟิงเฉินหยูได้ยินคำพูดของเฉินชิงและแสดงท่าทางขอบคุณอย่างยิ่ง นางแอบหัวเราะในใจ นางคิดกับตัวเองว่าเฉินชิงเป็นหนอนหนังสือจริงๆเขาไม่แม้แต่จะมองตัวเองเป็นไปได้อย่างไรที่นางจะสนใจเขาเขาเป็นอีกคนที่อยู่ข้างนางไม่ว่าจะด้วยวิธีใดมันก็ดีกว่าการต่อสู้เพียงลำพัง ปรากฏว่าเฉินชิงเป็นหนอนหนังสืออย่างแท้จริงเมื่อออกจากเรือนของเฟิงเฉินหยูเขาก็ตรงไปที่เรือนรับรองแขกของเขาและพุ่งเข้าไปในกองหนังสือเพื่อเริ่มเรียนวิธีที่เขาคิดว่าจะปกป้องเฟิงเฉินหยูคือผ่านการสอบจอหงวนในฤดูใบไม้ผลิที่กำลังจะมาถึงเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะขอลุงของเขาออกหน้าจากนั้นเขาจะขอฮ่องเต้ให้พระราชทานสมรสระหว่างเขากับเฟิงเฉินหยูเขาต้องการที่จะพานางออกจากตระกูลเฟิงอย่างมีความสุขเพื่อให้พวกเขาอยู่ห่างไกลจากเฟิงหยูเฮงพวกเขาจะมีความสุข ในเวลานี้เฟิงจินหยวนอยู่ที่เรือนซูหยานั่งถัดจากเตียงของฮูหยินผู้เฒ่าเขาเล่าให้นางฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในราชสำนักฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งให้ข้าเป็นผู้แทนพระองค์อีก3 วันข้าจะไปทางเหนือเพื่อควบคุมการจัดการกับภัยพิบัติ ฮูหยินผู้เฒ่าพยักหน้าดีได้รับการแต่งตั้งจากฮ่องเต้เป็นสิ่งที่ดีเจ้าต้องทำงานให้เต็มกำลังของเจ้าลองคิดถึงเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายและอุทิศตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อทำงานของเจ้าให้ออกมาดีที่สุด เฟิงจินหยวนพยักหน้าแล้วกล่าวว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนสัญญาว่าจะบริจาคเงินเพื่อจัดการกับภัยพิบัติในช่วงฤดูหนาวลูกแม่ทัพปิงหนานและเสนาบดีฟุงได้ให้คำมั่นสัญญาจะบริจาคเงิน 50,000 เหรียญเงินข้าคงต้องขอความช่วยเหลือจากท่านแม่ในเงินส่วนกลาง ฮูหยินผู้เฒ่าพยักหน้าเห็นด้วยนี่เป็นสิ่งที่ควรทำใครจะรู้ว่าเฟิงจินหยวนจะพูดต่อว่าข้าอยากรู้ว่ามีเงินส่วนกลางอีกสักเล็กน้อยหรือไม่ลูกต้องการ1 ล้านเหรียญเงิน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ